มหากาลทานแห่งปีที่ทุกคนรอคอย โครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด ประจำปีพุทธศักราช 2567 โดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธัมมชโย เปิดโอกาสให้ทุกท่าน ร่วมบุญเพียงครั้งเดียว เหมือนได้เดินทางไปร่วมทอดกฐินถึง 30,000 วัดทั่วประเทศไทย กฐินสามัคคีนี้ถูกกำหนดให้ถวายในระยะเวลาเพียง1 เดือนเท่านั้น แต่ละวัดรับได้1 ครั้งใน 1 ปี บุญสำคัญที่ชาวพุทธไม่ควรพลาด ผู้ใดให้ทานตามกาล ความต้องการที่เกิดขึ้นของผู้นั้น ย่อมสำเร็จได้โดยง่าย สุขใจผู้ถวาย ปลื้มใจผู้รับ ติดต่อสอบถามได้ที่โทรศัพท์หมายเลข 02 831 1000 หรือผู้ประสานงานภาคที่ท่านสังกัด กฐินสามัคคีทั่วไทย ชาวพุทธพร้อมใจ สร้างบุญใหญ่ทั้งแผ่นดิน